คุณบังคับตัวเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้เหรอ
วันนี้วันเกิดไปฉลองดีกว่า แต่ว่าต้องเคลียร์งานอีกเยอะเลย ไม่เป็นไรยังไหวอยู่ รีบทำงานดีกว่า เดี๋ยวไปไม่ทัน อุ๊ยตายเลยเวลานัดแล้วนี่นา รีบออกเลยละกัน อยู่ไหนกันแล้วคะเพื่อนๆ
โอ๊ยคุณนาย นี่เขาถึงกันหมดแล้วนะ รอคุณนายมาจะได้เช็คบิล
เจ้าค่ะ ขับรถแป๊บเดียว สิบนาทีก็ถึงแล้วค่ะ อุ๊ย ว้าย
และแล้วเธอก็พบกับเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้
ฉันไม่น่าบอกให้แกรีบมาเลย
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่ง หนึ่งแสนบาท
สิบวันต่อมา
ถึงเวลาแล้วสินะ ไม่งั้นครั้งหน้าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาอีก แย่แน่ อุ๊ย
ใช่แล้วครับ สิ่งที่คุณทำได้คือความไม่ประมาทและไม่ขาดการวางแผนที่ดี เพราะคุณควบคุมทุกเรื่องในชีวิตไม่ได้